เรียบร้อยกูเป็น
ยัง
ไม่ต้องปิดไมค์นะแบบว่าคุยกันได้เลยอ่ะ
ไม่ต้องปิดไมค์หรอ
ใช่ใช่อันนี้คือแบบมันบทสนทนา
ไอ้เปรตเลย
ใครเป็น ใครเป็นไอ้สัตว์ ใครเป็นกูไปไล่เหี้ยเจอกัน
ให้เวลา20 วิ
ใครเป็นนะไอ้
สอง
ตีกับไอ้
ไอ้สารไอ้สารไอ้สารมาเร็วไอ้สารไอ้สารไอ้สารแกมากับฉันไอ้สาร
7
มึงจอมืดเลยป่ะ
8
หายแล้ว
9 10สีฝั่งน้ำหน่อย
11 12
เฮ้ยกูอยู่ด้านซ้ายกูอยู่ด้านซ้ายไปด้านซ้าย
quest ได้ปะ
ไอ้สาร
ได้ใช่ไหม
7
ไปทำ quest ก่อนดิ
19 20
ไป
ไอ้สาร
ด้านซ้ายเพื่อน
ไอ้สารมึงมาเร็วมาเร็วมากัน
เดี๋ยวยังไม่มาฉันไม่เห็นมัน
อุ้ยเหี้ยมันปิดไฟ
ไอ้หนึ่งไอ้หนึ่ง
อุ้ยอุ้ย
เร็วทำไงดี
แตกหนึ่งขอย้ำแตก
เล่นอยู่กันไปเลยอยู่กันไป
พี่ทุกคนใครมี quest ในนี้บ้างอะ
พี่ปุ๊กอยู่กันไปเลย
พี่บอย
ไอ้เบสอีก
พี่บอย
โอ้รู้แล้วรู้แล้วเขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหนเขารู้แล้วรู้แล้วแล้ว
อยู่ไหน
quest เสร็จแล้ว
ใจหนึ่งตายหนึ่ง
อุ้ยเหี้ยสตีสไนป์ปะเนี่ย
หมุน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 
โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วไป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 
โอ้ยรู้แล้วเขาอยู่ไหนรู้แล้วเขาอยู่ไหนรู้แล้ว
อยู่ไหน
เราต้องรีบทำ quest ให้เสร็จก่อนดีนะ
เอ้ยมันมีปิดประตูด้วย เฮียเราโดนฆาตกรรมไปหลายศพแล้วฉันรู้สึกได้
เฮ้ยเหี้ย
แล้วจัดฟุก
รับทราบ
เฮ้ยตายตายแล้วทำ quest เว้ยเฮ้ยตายแล้วทำ quest เว้ยเฮ้ย
เร็วเร็ว
ฉันบอกเลยว่ามีหมามันไม่ได้ดีเลยนะ
อ้า
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมุมมองผีมันกว้างเกินไป
1 2 3 4 5
อีกคนนึงใครอ่ะ
6 7
เอออีกคนนึงใครอีกคนนึงใคร
นอกจากมิโนอ่ะ
พี่กับ innocent พี่ innocent 11
ก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์
13
14เดิน
15 16 17 18 9 20แยกกันช้างมึงซ้ายกูขวา
ได้
รีบทำ quest ไอ้พวกเบือกเร็ว
ไอ้พวกเบียก ไม่ต้องห่วงเขาตาบอดเขาเป็นคนตาบอด
โอเค
ไม่ต้องห่วงเราแค่ไม่ต้องยืนตรงภารกิจเขาหาไม่เจอแล้ว
เรียบร้อยหนึ่งศพหวานชามหวานชามไปหนุ่มหวานชาม
เฮ้ยไอ้นี่ใครอ่ะ
โอเคมันมาทางไหนมาทางไหน
ตีมันมาแล้วตีหนี
ไปดักกลางข้างล่างดิไอ้ช้างกูไล่ขวาอยู่ช้าง
เฮ้ยเด็กไอ้มาแล้วเด็กไอ้
ไปดักกลางล่างกูไล่ขวาอยู่
มาแล้วดักอยู่
โอเคโอเค
เจอโอ้ยช่วยทำภารกิจคนตายแล้ว
เอ็นบีแล้ว quest ด้วย
โอ้ยช่วยทำภารกิจไม่ต้องห่วง
เฮ้ยไอสารมันอยู่ซ้ายบนไอสารอยู่ซ้ายบนไอไก่อยู่ซ้ายบน
ไม่ใช่ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไอเบสอยู่ซ้ายบนเหมือนกันไอเบสอยู่ซ้ายบนเร็ว
ไอไก่อยู่ซ้ายบนไอไก่อยู่ซ้ายบนเฮ้ยพี่บอยไอเหี้ย
หลบเหรอเฮ้ยมองไม่เห็นว่าเรียบร้อย
เฮ้ยต้องเพิ่มคิว cooldown ว่ะ
จบไวจังอะ
ต้องเพิ่มคิว cooldown
14 5
9แล้วทำไม12
16 17ไปออกแล้วกู
ไปไหน
เอา
เฮ้ยเหี้ย
นับมั่วปะเนี่ย
อย่ามัวเลยอ่ะ
ไปขวาพี่ไปขวา
แล้ว
จ้าเอมีใครอยู่ห้องบน
ไอไก่อยู่ซ้ายบนไอไก่อยู่ซ้ายบน
พี่บอยมาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอเบสอยู่ขวาไอเบสอยู่กลาง
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
แปะไปเงิน
หนีก่อนพี่ดาหนีโดนเซ็ตหนีแล้ว
ไอไก่อยู่ซ้ายบนไอไก่อยู่ซ้ายบนเฮ้ยเฮ้ย
ใครเอ่ย
จะบอกนะว่าโอ้ยโอเค
กลับมากลับมา
ใครเอ่ย
ไม่พี่บอยก็เป็นพี่บอยก็เป็นพี่บอยก็เป็น
หายไปจากเรดาร์แล้ว
ไม่เมื่อกี้พลอยเป็นใช่ปะ
พี่บอยมาแล้วพี่บอย
เป็นแล้ว
ไม่เมื่อกี้ใครเป็นพลอยไม่ใช่เหรอ
พี่อะไรเป็น
อุ้ยกูรอดกูรอดกูรอด
กูรอด
พลอยกับ
ไอ้พวกนี้เราแตกเลยปิดตายเฮ้ยนี่มึงใครมานี่
ไม่เป็นเหรอ
ไม่ได้เป็นพลอยกับฟุกเป็น
เอ้าพี่บอยแล้ว
เบนหนีไปเบนดักโดนดักเบน
โอ้พี่ฆ่าตี
แม่เอ้ย
อุ้ยไอ้หายไปไหนอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เชี่ยมาแล้วพี่บอย
โอ้ย
หายไปเหรอ
เบนหนีไปเบนหนีไปอย่าเลย
ทำภารกิจเสร็จแล้ว
เฮ้ยเอ้ยไอ้แม่
ไก่หี
เสร็จแล้ว
กู reset กู reset ก่อนกู reset ก่อนกู reset ก่อนกู reset กู reset กู reset ก่อน
skip ไอ้เหี้ยเล่นเหลี่ยมเป็ด
เฮ้ย
ไปแล้วไอ้เหี้ยใครจะอยู่ก็อยู่เจอกันไอ้สัส
1 2 3 4มันออกขวาพี่5 6
เฮ้ยกูเสร็จแล้วเพชรอะ
เว้ยเอ้ย
ไปแล้วกูกัน
แปดอยู่เลยอ่ะแปดอยู่เลยอ่ะที่นี่
เอ้ย quest ตรงนี้กูทำไม่ได้
เออเหี้ย quest เหี้ยนั่นมันยากไอ้นัท
เฮ้ยเขาดักหลุมเขาดักหลุมตัวแซดหนีตัวแซดหนี
บอยบอยบอย
พี่บอย
กูดาวเพื่อนอยากจะพูดอะไรไหม
พี่บอยจุก
มึงอยากจะพูดอะไรไหมกูดาว
จุก
บอย
อีกจุกอีกไม่พอไม่พอไม่พอ
บอย
ไอ้เหี้ยฟุกมันลงหลุมใหม่ตัด
แล้วพี่ไปทางนั้นทำไมแล้ว
ไม่แล้วมันลงหลุมได้ด้วยเหรอ
ลงได้ดิ
เฮ้ย
เฮ้ยตัวดี
เฮ้ยแพ้เลยคุณได้ไปไหนครับเนี่ย
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดไปพี่เบิร์ดไปที่
คุณได้ไปไหนครับ
ห้องประชุมห้องประชุมแล้วกด report
ท่าทางเร่งรีบนะใส่หมวกกับหลัง
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้โหอยู่เถอะ
ที่เหลือที่เหลือที่เหลือทำภารกิจเร็ว
โอ้ยทำ quest ทำ quest quest กูหมดแล้ว quest กูหมดแล้ว
เหลือ quest เดียว
เหลือ2 quest เหลือ2 quest
ฉันเหลือ quest เดียวฉันเหลือ quest เดียวเสร็จเลย
เหนื่อย
ใครยังทำ quest ไม่เสร็จไปทำ quest เร็ว
เอาหน่อยนับในใจ
หนึ่ง
31
สอง
30
ไอ้เหี้ยมันกูดาว30วิวิ่งตามไปเลยพี่บอยนับ
ๆอย่าวิ่งเติม
quest สุดท้าย quest สุดท้าย quest สุดท้าย quest สุดท้าย
สีเขียวอยู่บุ๊ก
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สีเขียวไปด้านบนสีเขียวไปด้านบน
ไอ้ไก่มันอยู่ไหน
เฮ้ยใครยังไม่ทำ quest เดียวใครยังไม่ทำ
พี่บอยโคตรกากเลย
คุณนะบุ๊กมันดีเลยไหมล่ะบุ๊กเหรอ
15 16 17
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วไปเร็วไป
เจอกัน
เสร็จหนึ่ง quest
พี่ไปขวาเองจิน ร่วมซ้าย
quest
เป็น quest
โอ้เลยไม่ทำไมต้องเป็นอันนี้ด้วยวะไม่โคตรนานอ่ะ
เฮ้ยไม่นานเลยตรงนั้นเหรออยู่ตรงนั้นเองเหรอไอ้ตรงนานๆน่ะ
ไม่ผ่านรุ่นการไม่ผ่าน
อยู่ตรงนั้นเหรอ
จานฟุกระวังอยู่ข้างล่างจานฟุกระวังอยู่ข้างล่าง
รุ่นการไม่ผ่านแม่เอ้ย
อยู่ตรงนานๆเหรอ
ใครเป็นอ่ะไอ้หมื่นเป็นกับใครอ่ะเสียงผู้หญิง
ฉันเป็นกับจินนี่ฉันเป็นกับจินนี่
กูเฉย
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้กี้สีอะไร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 โอ้โห
พอดีได้พอดีได้โง่ไอ้ควาย
ไอ้นี่อะไรอะไร
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ไอ้นี่ใช่ไหมหลังเลย
จีนเบาๆจีน
ไอ้เด็กไอ้หีมันอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยได้เกือบตายสัตว์
reset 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 reset
พี่บอยพี่โถยมาให้ฉันหิวกินเลือด
ใครลาก
หน่อย
ไอ้เหี้ยได้อะลากมาไอ้สัตว์
ผมนี่
15นะ15นะ
ไปทำ quest
เฮ้ยกูเหลือ2 quest เองเร็วเร็วเร็ว
เหลือหลาย quest เลยเนี่ย
11 12 13 4 5ไปเลยก็
จินไปซ้ายเดี๋ยวพี่โดนเดี๋ยวพี่ไปขวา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 
มันเป็นอย่างนี้แหละเวลามันเร็ว
เดี๋ยวพี่ไปขวาเองเดี๋ยวพี่ไปขวาเอง
ชิบหายแล้วกูไปละเจอกัน
เดี๋ยวพี่ไปขวาเองไหนไหน
กูเจอจินอยู่บนซ้ายอย่ามาบนซ้ายเด็ดขาด
ขอดูดาวไม่เห็นมีใครเลยน่ะเฮ้ยอยู่ไหนกันนะทุกคน
ขาด quest เดียวขาด quest
อยู่ไหนกันนะ
เดียว
โอ้ยสีขาวหักกรุ๊ปหักกรุ๊ปแล้ว
แม่งไอ้หลอกคนได้เร็วมากพี่หมื่น
เชี่ย
เสร็จแล้ว
เอ้ย
ไปตรงไหน
เฮ้ยด้านขวามีใครอีกบ้างเนี่ยฮะ
เป็นผีบอกตำแหน่งฆาตกรไม่ได้ฮะ
เฮ้ยมีใครอีก
ไอ้หมื่น
ด้านขวาอยู่ไหน
ในห้องชีพจรไอ้หมื่นอยู่ห้องชีพจร
ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วพี่บอยเชี่ยไม่ใช่แล้วด้านขวามือด้านขวามือขวามือขวาอยู่ไหนเชี่ยไอ้เหี้ยอีกสองคน
ไหนอ๋อ
เฮ้ย
ต่อให้แล้วนะต่อให้
quest เหลือนิดเดียวเองทุกคน
จีนไปขวาเลยจีนไปขวาเลยเดี๋ยวพี่จัดการซ้ายเอง
พี่มือ
พี่จัดการซ้ายเอง
ไอ้หมื่นมาขวาไอ้หมื่นมาขวา
เดี๋ยวพี่จัดการซ้ายเองเดี๋ยวพี่จัดการซ้ายเองเดี๋ยวพี่จัดการซ้ายเอง
ได้จุ๊กได้จุ๊ก
เดี๋ยวพี่ดูเองเดี๋ยวพี่ดูเองเดี๋ยวพี่ดูเอง พี่เองเดี๋ยวพี่หักกุ๊บพี่หักกุ๊บหักกุ๊บหักกุ๊บ
มากลางแล้วก็อยู่
แล้ว
ไปแล้วเอา
เฮ้ย
เป็น report
เฮ้ย reset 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 เฮ้ยใครไม่ทำ quest วะไอ้ซาน
พี่ดายอ่ะ
ได้
โดนผีวิ่งไล่อยู่เมื่อกี้
เขารู้แล้วว่าพี่อยู่ตรงนั้นแล้วพี่ต้องรีบทำให้เสร็จเลย
เฮ้ยเราไม่รู้โอ้โหไอ้เชี่ยเฮ้ยแม่งแค่ปิดตายคือแบบตอนนี้ก็ไม่เห็นแล้วอ่ะ
3 4 5
ไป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 ลุยกันเลยลุยกันเลย
ไม่พี่ยังมีโอกาสพี่ดายพี่รีบทำยังมี
เดี๋ยวฉันไปด้านบนเองเดี๋ยวฉันไปด้านบนเอง
ไก่อยู่กลางบนไก่อยู่กลางบน
ฉันไปด้านบนเอง
ทำเลย
เฮ้ยเดี๋ยวฉันไปซ้ายเองเดี๋ยวฉันไปซ้ายเดี๋ยวฉันไปซ้ายเดี๋ยวฉันไปซ้าย
ไปแล้ว
เสร็จแล้วเฮ้ยเหลือ quest เดียวเหลือ quest เดียวเหลือ quest เดียว
เดี๋ยวฉันไปซ้ายเดี๋ยวฉันไปซ้าย
นี่กำลังไล่นี่ไล่ innocent อยู่
เฮ้ย
ไก่ไม่เจอใครเลย
ฉันไปขวาฉันไปขวาฉันไปขวาเองฉันไปขวา
ไก่ มาแล้ว
ฉันไปขวาเองฉันไปขวาเอง
โอ้ยยื
เว้ย
มันไม่ค่อยเห็นเลยนะ
โอ้ยโคตรเร็วอ่ะนับโคตรไวอ่ะ
ไอ้เหี้ยคณิตเกตอะไรเนี่ยโหร
ไปไหนไปซ้ายนะ
หนีสีขาวเอาชีวิตรอดไอ้ตีเร็วๆหนีมาแล้ว
เราอยู่ซ้ายเราอยู่ซ้ายเราอยู่ซ้ายหมดเลย
เฮ้ย
กูจะได้
ไม่ตายแล้วไม่ต้อง report ไปแล้วโดน
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วมีใครเป็นบ้างนะมีใครเป็นบ้างนะพี่บอยมีใครนะ
ไม่มีโนเซนกับพี่พลอย
เอง
น้ำตาลกับดำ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 
ไม่ลงมาข้างล่างบอกไปขวาก็นึกว่าขึ้นห้องขวาแม่งเอ้ย
ไก่ skip
ดำเดี๋ยวนะไปนะฉันกำลังคิดว่าดำกับ innocent โอเคดำกับน้ำตาลโอเคเยี่ยมฉันกำลังประมวลผลอยู่นะ
อันนี้15
เชียโอ้โห
เฮ้ยก็ไปขวาหนึ่งเขากำลังขึ้นห้องดาวเทียมเขาเรียกว่าดาวสองกล้องโดนจากไกล
ไม่มีใครไม่มีใครอยู่ดาวเทียมไม่มีใครอยู่ดาวเทียม
ใครอยู่ออกเลยเร็ว
เจอกูหลอกเจอกูหลอกดาวเทียม
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันอยู่ตรงนั้นวะนะ
อย่าทำกูอย่าทำกูอย่าจะไป
โอ้ย
อย่าไปอย่าไปไอ้นี่อย่าไปไอ้นี่อย่าไปไอ้นี่ไอ้นี่มันขนาดไม่อันตรายไอ้เหี้ย
กิน
หิวเลือดเลยขนาดกำลังหิวเลือดเลย
การปุ๊บแตก
ไอ้เหี้ยขนาดกำลังหิวเลือดเลย
จานปุ๊บโดนแล้ว
พี่กดคิวป่ะ
บอสแม่งหน้าหี
กดอะไรวะที่ไม่กดคิวไม่กด
บอสเด็กดอก
ต้องรีบไว้ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวตาย
แต่แผ่นมันดูได้ทีละจอหนึ่งต้องน่าเสียงหัวใจไหมเอาเลยเต็มที่
ก็ใช้เมาส์คลิกดิก็ใช้เมาส์คลิกไปเลย
มีคนเพิ่งจ่อภารกิจปุ๊บโอ๊ตสั่งให้วิ่งวิ่งแบบปวดปุ๊บปวดสุด
skip skip skip
ปวดตัวสุดอ่ะ
ได้แล้วคลิปไม่ได้
อันนี้10 วิใช่ไหม10 วิ10 วิ
10 วิ10 วิเนี่ย
ไอ้กี่คนไม่ได้ฆ่าไปสองเอง
โอ้ฆ่าไปสองเองเนี่ย
เฮ้ยเบน
อ้าวลืม
เออ work เหมือนกันนะแบบ
ผีมุดหลุมได้ไหมได้มาน่าจะได้ปะ
ที่อย่างเดียวน่าจะโอเคกว่าปะ
เออ
แล้วก็ report รัว
ไม่แต่ถ้าอย่างนั้นคนทำ quest เสร็จก็วิ่งไปกด emergency ไม่หยุดเลย
มันกดได้คนละครั้งดิ emergency อ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไป
เฮ้ยเดี๋ยวด้านซ้ายมือใช่ไหมต้นไม้เนี่ยมันยากมากเลยนะ
นี่จะไปปาดให้เขาวิ่งมาทางขวาไง
เฮ้ยขวาก็ได้นะไม่มีใครอยู่ขวาด้วย
พี่บอยกำลังไปซ้ายแล้วตอนนี้กันอยู่ทาง
เฮ้ยเดี๋ยวว่าด้านบนเพจก็มีเยอะเลย
วิ่งต้องรีบวิ่งแล้วมาเจอแล้ว
ไอ้หมิวแตก
ไอ้หนึ่ง
เป็นผีทาง quest ด้วยเป็นผีทาง quest ด้วย
ผี quest เสร็จแล้ว quest เสร็จแล้ว
quest เสร็จแล้วกู
เฮ้ยสีเขียวใครวะ
หนู
ไอ้สัตว์โลกเลย
สีดำกับสีน้ำตาลพี่ที่ต้องระวังอ่ะ
พี่บอยกำลังเข้ามาตรงกลางแล้วพี่บอยเข้ามาตรงกลาง
เฮ้ยเคลียร์ตรงกลางยังไงเนี่ยเฮ้ยอย่ามาอย่ามาอย่ามาหาฉันอย่ามาหาฉันไปเลยไปเลย
ผมวิ่งผม
อุ้ยตรงนี้อันตรายวะ
พี่มือจะแล้ว
เฮ้ยอย่าอย่า
พี่หมื่น
พี่หมื่นต้องโลกภาษาอะไรที่ผีไล่แต่วิ่งส่องกล้องจุลทรรศน์อ่ะ
quest ตายแล้ว quest ตายแล้ว
quest มันหลัก quest มันหลัก
ผีไล่แต่ส่องกล้องดู
quest จะเสร็จแล้วนะ
มันต้องโลกยังไงวะ
ไอ้เหี้ยช้างรู้แล้วไว้สัตว์
มันเป็นที่แอบผมประจำผม
พี่ได้แล้ว
คุณเห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยกูแอบประจำไปตัดตรงเนี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ได้ไปไหนพี่ พี่พลอยอยู่ห้องกดปุ่มพี่พลอยอยู่ห้องกดปุ่ม
5 6 7 8 9 10 1 2
ขาด quest เดียวเดียว quest เดียว quest เดียว
4 5 6 7 8 9 10
จินนี่อย่าไปทางนั้น
เออสัตว์เอ้ยเกือบแพ้เฮียเอ้ย
ไปสาม
โอ้ชนะ